สะใจมากแม่ ใหม่ดาวิกาเผยถึงชุดซีทรูสุดวาบหวิว โกอินเตอร์ไปงานต่างประเทศทีไรต้องมีชุดสวยๆให้ได้เห็นตลอดสำหรับนางเอกสาว ใหม่ดาวิกา โดยเฉพาะชุดล่าสุดที่สาวใหม่ใส่ไปร่วมงานที่ประเทศอังกฤษ ทำเอาหลายคนฮือฮาเพราะมันน้อยชิ้นสุดๆไปฟังความรู้สึกของเจ้าตัวกับชุดซีทรูออกงานที่อังกฤษรู้สึกหนาวสุดๆมันเย็นจนไม่รู้สึกอะไรไปเลย ตนได้เห็นชุดนั้นก่อนประมาณสองวันมันสวยมากๆตอนเห็นชุดของจริงพี่กล้าวผู้จัดการตกใจมาก มันไม่แรงไปใช่ไหมกับกางเกงในจีสตริงวัสดุที่ใช้ทำชุดมันเป็นเหล็กอาบน้ำคือแสบไปทั้งตัว เพราะมันข่วนแต่เพื่อความสวยก็ทนได้คือแก้ผ้าที่สุดแล้วในชีวิตถ้าในเวอร์ชั่นความเซ็กซี่ น้อยชิ้นส่วนพี่เต๋อถามเขานะว่ามันโอเคไหมกลัวว่าคนไทยจะรับไม่ได้เขาบอกโอเคเขาอนุมัติเขาบอกสวย อินเตอร์ดูเป็นนางแบบสะใจกับชุดนี้มากสะใจแม่มากฉ่ำแต่มากกว่านี้ไม่ไหวแล้ว